ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของทุเรียนอยู่ค่ะ เราไปดูกันไหมคะว่าโรงแรม ห้า ดาวอย่างแมริออทสุรวงศ์เขาจะทำบุฟเฟ่ทุเรียนออกมาเป็นยังไงไม่ได้มีแต่ทุเรียนนะคะ
เขา
เขายังมีอาหารนานาชาติด้วยค่ะ และโปรตัวนี้นะคะขวัญได้มาจาก LINE Shopping ค่ะ ในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเน็ต ทานได้วันเสาร์และวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ เที่ยงถึงบ่ายสามค่ะ และนอกเหนือจากทุเรียนสดๆที่เราจะได้ทานกันนะคะ ก็ยังมีตัวไฮไลท์ทุเรียนนะคะ อีก ห้า อย่างด้วยกันค่ะ ก็จะมีมัสมั่นไก่ทุเรียนอ่อน ลาซานญ่าทุเรียน ชีสเค้กทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิสด และก็ตำไทยทุเรียนกุ้งค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ และสายเนื้อต้องชอบนะคะ เพราะว่าเขามีทั้ง ribeye เนื้อใบพาย เนื้อสันคอค่ะ เนื้อแกะก็มีค่ะ เลือกเนื้อสัตว์ที่ชอบนะคะ แล้วก็ส่งให้เชฟเขา grill ค่ะ ซีฟู้ดที่นี่ก็ดูไม่ธรรมดาเลยนะคะ แต่ละอย่างตัวใหญ่มากค่ะ มีหอยหลอด หอยแมลงภู่ไทย หอยตลับดำ หอยลาย หอยหวาน หอยเชลล์ ปลากระพง ปลาหมึกหอม ปูม้า กุ้งแม่น้ำ กุ้งลายเสือ และกุ้งแชบ๊วย ซึ่งเราเลือกจะเอาไป
บวย
grill หรือว่าไปผัดพริกเผา ผัดกระเทียม หรือว่าผัดผงกะหรี่ก็ได้นะคะ ใส่ตามโถสีได้เลยค่ะอาหารญี่ปุ่นก็มีค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นซูชินะคะ หน้ากุ้งกับปลาแซลมอนค่ะ ซาชิมินะคะ ก็มีปลาแซลมอน มีปลาทูน่า ปลาหมึกยักษ์ ปูอัด และไข่หวานฟู้ด
ซี
on ice นะคะ มีกุ้งขาว หอยหวาน หอยแมลงภู่ และหอยนางรมเกาหลีค่ะ และยังมีกุ้งกับปลาแซลมอนดองน้ำปลาค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นซีซ่าสลัด สลัดกุ้ง และน้ำตกไก่ ติ่มซำนะคะ ซาลาเปามีไส้หมูแดงค่ะ และก็ไส้ไข่เค็มลาวา ขนมจีบหยกกุ้งและหมู และก็ขนมจีบกุ้งค่ะ ต่อไปค่ะ แกงเขียวหวานหมูค่ะ และข้าวซอยไก่ ต้มยำทะเลและแกงจืดไก่ใส่สาหร่าย ปลากระพงนึ่งมะนาว ผัดไทยกุ้งและทะเลทอด ของทานเล่นมีไก่ทอด ไก่ย่าง และคอหมูย่าง ไปดูอาหารจานร้อนกันนะคะ ไก่ผัดพริกแกงค่ะ กับผัดกุยช่ายขาวเต้าหู้ ซีฟู้ดผัดพริกไทย และกุ้งผัดพริกเกลือ ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอย และข้าวผัดสับปะรด ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ มีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นกุ้ง และลูกชิ้นปลาค่ะ ดูอาหารฝรั่งกันบ้างค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพาสต้าอาลาเบต้าค่ะหมูอบซอสเห็ดเกรวี่
หมู
ซูกินี่อบ ส่วนอันนี้เป็นซุปเห็ดค่ะ แล้วก็ยังมีมุมของชีส cold cut และสลัดค่ะ มุมขนมปังและผลไม้อบแห้ง มาดูเค้กกันบ้างค่ะ เริ่มจากทาร์ตองุ่น castella cake แอปเปิล crumble ช็อกโกแลตบราวนี่ red velvet ชีสเค้ก และเค้กแครอท ไอศครีมนะคะ ก็มีชาเขียวกับมะพร้าวค่ะ แข็งใสก็มีค่ะคุกกี้ต่างๆ
คุก
ส่วนอันนี้คือครองแครงน้ำกะทิ แล้วก็มีวุ้นกะทิ ข้าวต้มมัด และลูกชุบค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลซึ่งทุเรียนก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ซึ่ง
station ของเครื่องดื่มนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งน้ำผลไม้แล้วก็น้ำชงค่ะ หากใครสนใจโปรตัวนี้นะคะ ที่มีทั้งอาหารนานาชาติและก็ทุเรียนด้วยนะคะ ขวัญทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ